ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลที่ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับโอเคนะครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาก็ไม่สามารถนะครับข้ามในส่วนของ จุดแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคายังอยู่ในช่วงของ การทำไซด์เวย์นะครับก็จะอยู่ในกรอบของราคาสูงสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับและต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด บาทนะครับก็ประมาณจุดเส้นสีแดงนะครับประมาณนี้นะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับสำหรับแนวรับจุดที่สองก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บาทนะครับอ่าก็จะมีแนวรับด้วยกันสองจุดนะครับอ่าในส่วนของจุดเส้นสีแดงนะครับเป็นแนวเส้นระหว่างนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด บาทนะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับก็ ตีเส้นมานะครับเพื่อเป็น จุดทดสอบนะครับถ้าเกิดกราฟทะลุลงมาได้นะครับก็ เป็น จุดเตือนนะครับให้เรารู้นะครับว่ายังไงนะครับแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับปรับตัวลงมาแน่นอนนะครับก็สำหรับในส่วนของ จุดแนวรับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับแนวต้านจุดที่สองก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองหก บาทนะครับแนวต้านจุดที่สามก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า บาทนะครับแนวต้านจุดที่สี่ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ บาทนะครับและแนวต้านจุดที่ห้านะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า บาทนะครับอ่าก็จะมีแนวต้านประมาณนี้นะครับอ่า สี่จุดห้า จุดนะครับก็ขออัปเดตประมาณนี้นะครับก็สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับโอเคนะครับอ่าในส่วนของจุดแนวรับและแนวต้านนะครับก็ทั้งจุดแนวต้านนะครับราคาก็ยังไม่สามารถนะครับข้ามเหนือแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทขึ้นไปได้นะครับและนะครับก็ไม่สามารถทะลุลงมานะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด บาทนะครับก็จะอยู่ในกรอบการทำไซด์เวย์นะครับจะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวรับและแนวต้านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของการปรับตัวนะครับเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับก็จะเกิดในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับ ในการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับ กราฟก็จะทะลุขึ้นมานะครับ อย่างจุดแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับ และปรับตัวตามเส้นสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นมานะครับ เช็คที่จุดแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์สองหก บาทครับ จะสามารถข้ามขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเหรียญ Luna Classic จะปรับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของแนวต้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับก็สำหรับในช่วงนี้นะครับการปรับตัวของ Bitcoin นะครับ ก็มีแนวโน้มสวิงนะครับสวิงในส่วนของ การทำไซด์เวย์นะครับก็จะทำให้เหรียญ Altcoin นะครับ ไม่สามารถนะครับที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ ก็ทำให้กดราคาร่วงลงมานะครับครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของจุดการปรับตัวของเทรนขาลงนะครับ จุดนี้นะครับ ราคาจะปรับตัวนะครับ ทะลุลงมาอย่างจุดแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด บาทนะครับ เป็นเส้นสีแดงนะครับจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดราคาร่วงลงมานะครับ สามารถปรับตัวทะลุลงมาได้นะครับ ก็ในส่วนของราคาจุดต่อไปนะครับ ก็จะปรับตัวร่วงลงมานะครับ ถึงแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า บาท ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาลงนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับ เทรนขาลงนะครับ ก็จะผ่านร่วงลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด บาทนะครับ ถ้าเกิดผ่านลงมาได้นะครับ ก็จะมีแนวรับที่หนึ่งนะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับ และถ้าเกิดจุดนี้นะครับ กราฟทะลุลงมายังจุดแนวรับจุดนี้ได้นะครับ ก็จะผ่านลงมานะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ บาทนะครับ เป็นแนวรับสุดท้ายนะครับ ของจุดการปรับตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตแนวโน้มนะครับ ของเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ จุดนี้นะครับเพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับกราฟสวิงนะครับรุนแรงนะครับของเหรียญ Bitcoin นะครับ ก็ส่งผลให้เอาคอยนะครับมีแนวโน้มสวิงด้วยนะครับก็ขยับลงแรงพอสมควรนะครับ ในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดแนวโน้มที่แข็งแรงพอสมควรนะครับ ที่กราฟไม่ทะลุลงมาเยอะนะครับ ในส่วนของเทรนขาลงนะครับเหรียญเอาคอยอื่นๆนะครับ ที่ผมได้ไปตรวจสอบดูนะครับ ก็สวิงลงมาเยอะพอสมควรนะครับ จากเดิมนะครับที่ อาจจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทนะครับ บางเหรียญนะครับทะลุลงมานะครับยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทกันเลยนะครับ ก็ถือว่าในส่วนของอ่าการปรับตัวของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ถือว่าเป็นฐานที่ดีนะครับสำหรับราคานี้นะครับครับทั้งนี้นะครับก็ขอให้ราคานะครับมีแนวโน้มนะครับ ปรับตัวขึ้นมานะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับ และข้ามขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับ ก็มาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับแนวรับแนวต้านนะครับ และ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่อง Crypto Moon Thailand กันอยู่นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ โดยคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ